สวัสดีครับ คลิปนี้ทดสอบกล่องเสียง ASSO นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาอัพเสียงนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามัน 200 หรือ 400 วัตต์ แต่รุ่นนี้มันใส่ลำโพงได้ 2 ลูกนะครับ เดี๋ยวฟังเสียง เสียงเดิมก็ใช้งานปกตินะครับ นี่เสียงเดิม ฟังเสียงอัพนะครับ เสียงก็เปลี่ยนได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ